ชาวบ้านเกาะพะลวยเศร้า วาฬบรูด้ายาว สิบห้า เมตร หนัก สิบ ตัน เกยหาดตาย เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนายธีรพงษ์ทองมาก ได้ไลฟ์สด ชาวบ้านหมู่ หก ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี กำลังร่วมแรงร่วมใจช่วยชีวิตวาฬบรูด้าขนาดใหญ่ ที่กำลังดิ้นรนให้ตนเองออกจากการที่เข้ามาเกยตื้น บริเวณอ่าวสองของเกาะพะลวย โดยวาฬบรูด้าไม่ทราบเพศมีขนาดลำตัวยาว สิบห้า เมตรคาดว่ามีน้ำหนักโดยประมาณ สิบ ตัน ชาวบ้านและเด็กๆที่ทราบข่าว ต่างเดินทางมาช่วยวาฬบรูด้าที่เกยตื้น ซึ่งจากการที่วาฬบรูด้าตัวนี้เกยตื้นน่าจะเกิดจากการเข้ามากินลูกปลาขนาดเล็ก ซึ่งเป็นอาหารที่วาฬบรูด้าชอบ ทำให้เกยตื้นจนไม่สามารถกลับสู่ทะเลลึกได้ จากคลิปพบว่าน้ำทะเลรอบตัววาฬบรูด้ามีสีแดง ซึ่งเกิดจากเลือดของวาฬที่ออกมาตามผิวหนังของวาฬบรูด้าที่ดิ้นรนเพื่อเอาตัวเองออกสู่ทะเลที่มีน้ำลึกซึ่งการช่วยวาฬบรูด้าดังกล่าวเป็นไปด้วยความลำบาก เนื่องจากสภาพน้ำที่วาฬบรูด้ามาเกยตื้นนั้น น้ำทะเลสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ชาวบ้านจึงต้องรอให้น้ำทะเลขึ้นสูง นายธีรพงษ์ทองมาก ชาวบ้านเกาะพะลวย ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ได้นำเรือยางติดเครื่องยนต์จำนวนสองลำ เดินทางมายังจุดที่พบวาฬบรูด้าเพื่อเข้าช่วย แต่วาฬบรูด้าไม่สามารถทนพิษจากบาดแผลที่ถูกหินบาดตามลำตัวบางจุด ซึ่งเป็นแผลลึกจากการดิ้นรน ทำให้วาฬบรูด้าดังกล่าว ได้ตายลงท่ามกลางความเศร้าของชาวบ้านเกาะพะลวย จนเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา น้ำทะเลได้สูงขึ้น ชาวบ้านจึงสามารถดึงวาฬบรูด้าออกจากจุดที่เกยตื้นได้ โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ได้นำวาฬบรูด้าที่ตายดังกล่าว ไปพิสูจน์หาสาเหตุการตาย และเทียบรูปว่า วาฬตัวดังกล่าวเป็นตัวที่หากินในเขตอุทยานหรือไม่ สำหรับวาฬบรูด้าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ ที่สำคัญเป็นสัตว์คุ้มครอง เป็นสัตว์ป่าสงวนตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยนายจิรพงษ์ทองมากชาวบ้านเกาะพะลวยกล่าวว่า ตนเองได้กลับมาจากการวางอวนจับกุ้ง ระหว่างนั้นได้เห็นน้ำกระจาย จึงได้นำเรือเข้าใกล้จุดเกิดเหตุดังกล่าว จึงเห็นว่าเป็นวาฬบรูด้าขนาดใหญ่ จึงได้ไลฟ์สดเพื่อขอความช่วยเหลือ ชาวเกาะพะลวยที่รู้ข่าวต่างรีบเดินทางมาช่วย แต่ไม่สามารถช่วยได้เพราะน้ำตื้น ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงที่พยายามช่วย แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ ทำให้วาฬบรูด้าตาย ตนเองและชาวบ้านเกาะพะลวยเศร้าและรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะวาฬบรูด้าเป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ที่ชอบหากินบริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองและเกาะพะลวย การตายของวาฬครั้งนี้ตนเองรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมาก สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน